ร้าน groov dot store เนี่ยมีเรามีสินค้าตัวนี้นะฮะที่ชื่อว่า Ledger Flex เป็นตัว Cold Wallet เป็นตัวเก็บเก็บเงินคริปโตเนี่ย รุ่นใหม่นะฮะ เป็นทัชสกรีน แล้วก็ที่มันเจ๋งก็คือว่ามันเป็นหน้าจอ e-paper นะ แล้วก็เป็นทัชสกรีน แล้วสมมติสมมตินะ ถ้าเพื่อนสมมติว่าเพื่อนต้องการล็อกอินเข้า Google Facebook หรือ Apple เนี่ย แล้วเราต้องการความความแบบความปลอดภัยสูงๆเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้เป็น security key ด้วยนะนึกออกปะคือใช้แทนแทนกุญแจ โดยไม่ต้องใส่ password อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำงานอรรถประโยชน์ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอันนึง คือแถม voucher บี ที ซี มูลค่า เจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ก็คือว่าถ้าคุณซื้อตัวนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ voucher ไปไปไป redeem ได้เลย ได้บิตคอยมา โดยที่ไม่ต้องแลกไม่ต้องซื้อต่างหากนะครับ อะไรแบบนี้
โอ้โฮอย่างงี้ถ้าเกิดแบบทิ้งไว้เฉย
แล้ว
ๆ ก็เหมือนได้เงินขึ้นน่ะสิ สมมุติว่าแลกตอนนี้
เออ
ใช่ไหม
เออ
ทิ้งไว้อีกสัก ห้า ปี
เออ
มันอาจจะขึ้นไปอีกก็ได้ไง อะไรงี้
ใช่ถ้าถ้าเชื่อแบบนั้น เพราะว่า
จงมีศรัทธา
<laughs> ที่ศรัทธานะ เอ้ยเพราะว่าอย่างนี้